สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ วันนี้นะคะก็มี แม่แสงเดือนพายเคนนะคะ ช้างที่นี่เยอะเลยเดี๋ยวเราเอาน้ำให้คุณสมใจก่อนนะคะคุณสม น้ำให้สมใจเดี๋ยวน้องพี่จะพาแม่แม่ซีไปทัวร์บ้านช้างร่วมพัฒนานะคะ เดี๋ยวน้องพิงจะพาแม่แม่ซีทุกท่านนะคะ ไปทัวร์หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนานนะคะ เพราะว่าติดสอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องสอบอีกนะคะแม่แม่ จะสอบปลายภาคนะคะเดี๋ยวใกล้จะปิดเทอมแล้วเดี๋ยวพี่จะพาแม่ๆนะคะ ไปชมนุ่นน้องพีทแล้วก็น้องพลอยนะคะ อาบน้ำอยู่เดี๋ยวน้องพีทจะพาไปทัวร์เดี๋ยวเราสมใจกินน้ำเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยว มาค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเอาน้ำให้แสนดีนะคะนี่แสนดี นะ ก็เป็นคนก็เป็น เปิด ไปค่ะ เราก็จะทำแบบนี้กันเป็นประจำนะคะ แสนดีอ่ะ แสนดีก็กินกับปากไม่ได้นะคะ ก็กินกับกินไหม เร็ว เออทำเป็นอึดอัด กินอะไรแบบเนี้ย <laughs> ดูงัว กินไหม อ่ะ ก็ได้เปิดเด้อ ฮ่าฮ่าอ่ะ พี่ก็ได้เปิดเด้อ ได้หอยไปหอยอ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำให้พี่ช้างกินเสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์ ไปกัน
เดี๋ยวเธออยู่ไหนแม่เธออยู่ไหนเยอะ
ติดแม่ควานนะเนี่ย ติดแม่ควานเนี่ยเฮ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วอ้าว อ้าวพลอย พลอย น้องพลอยมาหาดูควานเขาดูควานเขา ดูควานเขานะคะ
แต่มาเสือเองสเก
ฮะ เนี่ยได้กลิ่นน้องพลอยไม่ได้เลย ร้องแล้ว ร้องแล้ว ทำไมมันมืดตรงเนี้ย <laughs> ดูปีนดูปีน ดูปีน ออกไปอยู่ด้านนอกกับพลอยดีกว่า ฮะอยู่ข้างในไม่ปลอดภัย อยู่ข้างในไม่ปลอดภัยนะ
ตอนนี้พี่พิงก็ส่งกล้องให้มือใหม่แล้วนะครับ นี่ครับพี่พิงก็จะไปช่วยแม่ของอีช้างนะครับ แล้วก็อยู่บนหัวน้องพลอย ดูน้องอลินน้องอลิน จะล่อน้องพลอยนี่จะล่อน้องพลอย จะล่อป้าพลอยครับ ไอเยอะดูเสียง ของเขานะครับ ทางนั้นก็ป้าพรทิพย์นะครับ น้องอลินจอมดื้อ อ้วนกว่าเดิมนั่นนี่ นอนไปแหลมมาหาพรทิพย์แล้ว เดินไปอีกแล้วเดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้วมาหาเรื่องอีกแล้ว มาเรื่องอีกแล้วมาเรื่องอีกแล้ว อะไรอะไรเรื่องอีกแล้ว เดินมาแอบกินกับป้าพลอยมาดูมาแอบกินกับป้าพลอยมาเยอะเยอะ ดูลองใส่เขาดูลองใส่เขา อันแน่ อยากไปขโมยไปให้แม่อยากไปขโมยไปละ จะขโมยของป้าพลอยขโมยไม่ทัน <laughs> ขโมยไม่ทัน อาลินอาลินป้าพลอยหวง เดินไปไหนอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ดื้อจริงๆอยู่ ตัวใหญ่กว่าเดิมด้วยไปรอป้ามันทิพย์แล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไรอะไร อะไรอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว ร้องดีจังเลยไม่เจ็บคอหรือไง อันนี้ก็แม่ป๊อปกินอย่างสบายใจชุ่ม เราเขาไปแอบกินเขาไปแอบกินไอ้ เรื่องแม่ป๊อปนี่มีแต่กินในทุกตัวเลยไม่มีตัวไหนที่คิดจะว่าไม่กินเลยนั่นนี่ เนี่ยนางรีมาอีกแล้วนางรีมาอีกแล้ว มาหยอกอีกแล้วมาหยอกอีกแล้ว อันไหนอันไหน มีเสียงเล็กๆนิด ตอนนี้เสียงชัดแล้วนะครับตอนนี้ฟันเต็มรู้กินหญ้าจน ขี้เหมือนแม่แล้วไปหาแม่ควานอีกแล้วไปหาแม่อีกแล้วไปหาแม่อีกแล้ว นี่คือช่วงหน้าของเขา ไปกวนเขาทำงานอีกแล้วดีวะ ไปกวนเขาทำงานอีกแล้วไปแอบกิน ไปแอบกินดินเลยแล้วไปละไปมาอีกแล้วมาอีกแล้วอดินจำดื้อนะ แล้วไปแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มา ขอไปแล้วขอไปแล้วขอไปแล้ว ขอไปแล้วขอออกไปแล้ว น้องลินหลุดตอนนั้นนะครับน้องลิน นู่นวิ่งไปถึงแม่มิ้น วิ่งไปถึงน้องมิ้นนะครับไปแอบอยู่นั้นน้องมิ้น ดื้อจริงๆนะคนนี้ ไม่ใช่ธรรมดา ใช่ธรรมดานะครับ ดูนะครับ
ค่ะภารกิจของเราต่อไปเอาน้ำให้
เราจะส่งกล้องให้พี่พิง
คุณแสงเดือนนะคะ คุณย่าแสงเดือน ตรงนั้นเป็นไพลินนะคะ กลับมาอยู่แล้วนะคะ กลับมาอยู่กับคุณแสงเดือนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรา เอาน้ำให้คุณย่าแสงเดือนก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์อีกสักแป๊บนะคะ อีกสักแป๊บ <laughs> โอ้โห เอากินแค่นี้เหรอ กินแค่นี้ใช่ไหม พอยัง พอแล้วนะคะ ไปเอาไปเก็บก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว
พี่เอ็กโคกับอากิน
กับการพาทัวร์บ้านช้างร่วมพัฒนานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ
แชร์กับใช้ปุ๊บกำลังใจช่องตรงน้องอร่อยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย